ครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาแจกชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับผม ก็ห่างหายไปนานนานมาก ซึ่งพี่ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่พี่ว่าพี่ไม่มีเวลาตัดคลิปนะเพราะว่าเน็ตพี่มันกากพี่ไม่ได้อยู่หอแล้วเนาะแบบ พี่ขี้เกียจตัดพี่ก็เลยแบบไม่ได้ตัดสักทีเนาะ ก็เลยห่างหายไปนานพี่ก็แบบ คือปั่นปั่นแรงอย่างเดียวเลยคือเล่นแรงอย่างเดียวเลย สี่ วี สี่ พี่ก็อันขึ้นแดงมาแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปั่นขึ้นแดงเหมือนกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวชี้แจงชี้แจงนิดนึงก็คือ สำหรับใครที่อยากเข้าแคนเนาะ แคนพี่ก็แบบว่ายังยังว่างอยู่นะครับผมสำหรับแคนนะครับก็ว่างอยู่ ก็คือตอนนี้พี่ไม่ไม่จำกัดไม่จำกัดอายุไม่จำกัดอะไรแล้วนะครับขอแค่ เล่นทุกวันเนาะแล้วก็เข้าเกมเล่นทุกวันนั่นแหละ พี่ไม่ได้อะไรมากหรอกแค่อยากให้ ช่วยกัน เล่นให้แคนเราไปไกลๆนะครับผมก็ยังไม่มีการคัดอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าคนเต็มเมื่อไหร่อาจจะมีการคัดนะครับผม แต่คือตอนนี้คือก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหลืออีกเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าแคนเนาะ ก็ติดต่อไปที่แฟนเพจพี่ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้ที่พี่จะแจกนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพี่จะแจกอะไรวันนี้ครับผมเป็น ปืนที่ โกงโกงที่สุดในแรงแล้วพี่ว่านะสำหรับอาวุธ สุดโกง เน็ตค่อนข้างช้าขออภัยนะครับผม พี่ใช้เน็ตเก้าเก้านะครับเก้าเก้า ก็เล่นได้นะเน็ตเก้าเก้าพี่ก็เล่นประจำก็ไม่ได้แหลกอะไรนะของ เอ เอส อะเน็ตเก้าเก้า อยากไปเปลี่ยนไปใช้ของ ดี แท็ก เพราะว่าเกมนี้มันเป็นของเครือ ดี แท็ก เนาะ เดี๋ยวพี่ขอหา skin แป๊บหนึ่งเด้อ อืม อยากรู้ไหมว่า skin อะไรที่มันโกงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย นะครับที่พี่จะมาแจกนะครับผม สำหรับ เอ็ม สิบสี่ กระบอกนี้เลยนะครับ บอกอัตราการยิงสองครับแล้วก็มันมันคือมันคือปืนที่แบบว่ายิงแรงอ่ะปืนยิงจะแรงแล้วก็เจาะเกราะโหดด้วยนะ ตัวนี้เลยอัตราลั่นสองลบแมกกาซีนหนึ่ง อย่างโกง ใครที่ได้ไปแล้วลองเล่นแรงขนาดพี่เล่นแบบลองไม่ใส่ skin ธรรมดาอยู่ ยังโหดเลย รอบหน้าน่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้นะครับก็รอบนี้เอา เอ็ม สิบสี่ ไปใช้ก่อนนะครับบอกเลยว่าโหดโหดจริง ก็คือพี่จะพี่จะให้ เอ็ม สิบสี่ กับบัตรเป็นชื่อนะครับผมบัตรเป็นชื่อกับ เอ็ม สิบสี่ แล้วก็ตัวละครนะครับผมเป็นอ่า
Don't worry, I'm on the case.
อ่าเป็นตัวละคร Alok นะครับผมเป็นแพ็กเกจ เป็นแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมแพ็กเกจตัวนี้ครับ Alok ตัวนี้ครับ แล้วก็ บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ปืนเนาะนั่นแหละครับ ก็จะเป็นสามอย่างชุดใหญ่ๆเลยนะครับห้ารางวัลนะครับสำหรับคนที่ ดูคลิปพี่จนจบนะครับผมแล้วก็ทำตามกติกาที่พี่บอกนะครับ คือกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กด แฟนเพจนะครับ ติดตามแฟนเพจแล้วก็คอมเมนต์ Uid ของท่านไว้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวพี่จะเข้าไป ทักไปหานะครับสำหรับใครที่ถูกรางวัลที่พี่จับฉลากได้นะครับ ผมแค่ห้ารางวัลเท่านั้นนะห้าคนถ้า ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแค่ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมใครที่กระดิ่งมันไม่แจ้งเตือนคลิปนะครับผม ก็ให้เรากดยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผม จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ดีๆ อีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ ทยอยทำคลิปมาบ่อยๆเด้อเพราะโอ้ช่วงหลังมานี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับ ก็กลัวน้องๆจะหาย เนาะก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวก็ ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากเข้าแคนเนาะเดี๋ยวติดต่อไปที่แฟนเพจเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับผมบายบายจุ๊บจุ๊บ